สวัสดีครับ วันนี้จะมาขอแนะนำ ให้ท่านไปแลกเหรียญ 2 บาท ที่กองกษาปณ์กระทรวงการคลังที่รังสิตนะครับ เป็นเหรียญรัชกาลที่ 9 ปีพ.ศ. 2559 นะครับ อาจจะเป็นสีทองนะครับ มาเก็บไว้นะครับ เพราะว่าปี 2559 ซึ่งเป็นเหรียญรุ่นสุดท้ายของรัชกาลที่ 9 แล้วนะครับ นะเป็นปีสวรรคาลัยหรือสวรรคต นะ ซึ่งเป็นเหรียญ 2 บาทนะครับนะ มาเก็บไว้นะครับพอหลังจากนี้ไปแล้วเหรียญ 2 บาทก็จะหมดจากท้องตลาด นะซึ่ง ในพ.ศ. 2559 ก็จะนะ ถูกเวนคืนหรือ นะก็จะถูกเก็บ เป็นของใหม่ นะอยู่ในมือของเรา ถ้าเรามีการแลกเก็บไว้แต่ถ้าไม่แล้วมันหมุนเวียนในท้องตลาดมันก็จะเหรียญเก่านะครับถ้าท่านเก็บได้มันก็ราคาจะไม่ค่อยดี เพราะถ้าท่านอยากลงทุนท่านก็ไปแลกเหรียญ 2 บาทที่ นะ กองกษาปณ์กระทรวงการคลังที่รังสิตนะครับที่ผลิตเหรียญกษาปณ์ถ้าเราเวลาเรานั่งรถ นะผ่าน ถนนพหลโยธินเราจะเห็น นะถ้ามาจากทางด้านโคราชมาจากสระบุรีก็จะเห็นอยู่ทางซ้ายมือนะครับ ถ้าออกไปทางสระบุรีจะอยู่ทางขวามือเราต้องยูเทิร์นกลับมานะครับ นะไปขอแลกเหรียญใหม่นะครับเป็นเหรียญ 2 บาท เพราะต่อไปจะไม่มีอีกแล้วนะครับนะในรัชกาลที่ 9นะเราก็จะเปลี่ยนรัชกาลนะครับอีกคงไม่เกิน 5 เดือนเพราะมันก็จะเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าสำหรับท่านที่มีเหรียญใหม่นะครับเพราะเมื่อถ้าท่านไม่แลกท่านก็ไม่มีถ้าท่านแลกท่านก็จะมีของเหรียญใหม่ UNC นะครับไม่ผ่านการใช้งานเลยนะครับ ก็ จะเป็นการลงทุนที่ดี นะคุ้มค่าที่ท่านลงทุนไปเพราะฉะนั้นนะ Toy Free for Kids ขอแนะนำนะครับให้เราไปแลกเหรียญใหม่ นะ2 บาทของรัชกาลที่ 9 ปีพ.ศ. 2559 ซึ่งจะพอมีเหลืออยู่นะครับ ถ้าหมดแล้วก็หมดเลยนะครับ นะหรือถ้าหลังจากเลยเวลาไปแล้วมีการเปลี่ยนนะก็คงแลกไม่ได้เพราะว่าจะมีกฎหมายการเวนคืนนะครับแล้วก็เอาเหรียญ ใหม่นะซึ่งเป็นคงจะเป็นของรัชกาลนะ ที่ 10นะเข้ามาใช้งาน ต่อไปเหรียญเหล่านี้ก็จะหายากมากราคามันก็จะวิ่งพรวดพราดขึ้นไปขึ้นกับความต้องการของตลาดด้วย เพราะเราขอแนะนำนะครับเหรียญใหม่ UNC 2 บาทท่านต้องไปแลกจากกระทรวงการคลังกองกษาปณ์นะครับที่รังสิตที่นี่เป็นแหล่งผลิตด้วยแล้วก็ให้ประชาชนทั่วไปแลกได้ ฝากไว้นะครับจาก Toy Free for Kids นะครับ เพื่อนคิด คู่คิดแนะนำนวัตกรรม ลงทุนให้คุ้มค่า กับความต้องการของท่านขอบคุณครับที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ